สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาดูดวงของคนเกิดในเดือนกันยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสำหรับท่านที่เกิดในเดือนกันยานะครับ ตัวตนได้เก้าถ้วยความหมายของเก้าถ้วยก็คือนะครับความแคล้วคลาดความปลอดภัยนะครับ ร่ำรวยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรดี ผู้รอบรู้นะครับเพราะฉะนั้นการการได้เก้าถ้วยเนี่ยนะครับ ท่านเป็นคนที่มีความรอบรู้มีความสามารถนะครับปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่คนเกิดในเดือนกันยานะครับจะมีความสามารถในการดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการงานหรืออะไรที่ตั้งเป้าไว้ก็มีโอกาสทำได้สำเร็จนะครับ เป็นคนใจเย็นนะครับคนบุคลิกของคนเกิดในเดือนกันยาเป็นคนใจเย็น กันยานี่ก็เป็นช่วงของหน้าหน้าฝนอยู่แล้วเนาะเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีบุคลิกเป็นคนใจเย็นนะครับเป็นคนสุขุมรอบคอบคิดหน้าคิดหลังก่อนทำทุกครั้งนะครับงาน ผลงานก็จะออกมาดีนะครับเรื่องการเงินในปีนี้นะครับการเงินในปีนี้ มีโอกาสมีแนวโน้มจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเจ็ดเหรียญนะครับเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตอย่างช้าๆหรือค่อยเป็นค่อยไปนะครับจะเห็น เป็นเหรียญที่งอกขึ้นมาจากพุ่มไม้นะครับ สิ่งที่หวังเอาไว้ในปีนี้เกี่ยวกับการเงินว่าจะมีมากขึ้นไหมมีแน่นอนครับแต่ช้าหน่อยนะครับแต่ว่าช้าหน่อยแต่ดีผลตอบแทนอย่างคุ้มค่าครับการงานปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีครับ เป็นอีกหนึ่งปีที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าได้ The Emperor Emperor หมายถึงการต่างประเทศหรือการงานที่เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้านะครับถึงจะเหมาะสมนะครับอาจจะมีการขยับขยายหรือไล่เลื่อนตำแหน่งนะครับในปีนี้หรือคิดเปิดธุรกิจของตัวเองหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนำของเข้าจากต่างประเทศนะครับก็เป็นผลดีกับคนเกิดในเดือนนี้นะครับสำหรับความรักสามเหรียญปีนี้ดูแล้วฉลุยนะครับปีนี้นะครับ สามเหรียญให้ความหมายของการชำนาญการเชี่ยวชาญการมีความสามารถนะครับในหลายๆด้านถ้ามาตกที่ความรักถ้าเกิดคนที่มีเนื้อคู่อยู่แล้วก็ประคองรักไปได้อย่างราบรื่นนะครับค่อนข้างดีมีความสุขถ้าใคร ยังไม่มีและปิ๊งใครเข้าในปีนี้ปีนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะ จีบติดหรือว่า เราเรียกมีความสามารถที่จะทำให้เขามาชอบเราได้นะครับปีนี้ความรักของคนเกิดในเดือนกันยายนค่อนข้างแฮปปี้นะครับสำหรับสุขภาพ ปีนี้ระวังนิดนึงเรื่องเครียดเรื่องปวดหัวนะครับอาจจะมีเรื่องให้คิดมากนิดนึงนะครับเพราะว่าเก้าดาบหมายถึงความวิตกกังวลความคิดมาก ในในหลายเรื่องนะครับ เรื่องอื่นๆของสุขภาพก็ไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับคนที่มีปัญหาโรคประจำตัวอยู่แล้วก็มีแนวโน้มจะดีขึ้นแต่อาจจะคิดมากไปหน่อยนึงเท่านั้นเองว่ามันจะหนักขึ้นไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับในปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่ไม่มี โรคที่ไม่มีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่าจะมีจะระวังระวังเรื่องความดันเรื่องปวดหัวเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของการเดินทางปีนี้ก็ค่อนข้างดีครับรอบ ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคนเกิดในเดือนกันยานะครับอุบัติเหตุอะไรก็ไม่มีปรากฏในไพ่ชุดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ของคนเกิดในเดือนกันยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือปีวอกนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ